ฉันก็พยายามมาโจจำมือฉันฉันนี่
<laughs>
นายพูดภาษาอะไรอ่ะ
ระเบิดนะ
โอ้ยมาพูดถึงเรื่องนี้โอเคโอเค
เฮ้ยอย่าระเบิดอย่าอย่าอย่า
โอเคไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> มันไม่ดีเนาะมันไม่ดี
หลังหิน
ฉันไม่น่าโหลดเกมนี้มาเล่นเลย
ฉันไม่น่าเลยนะ <laughs> ฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้เนี่ยข้างบนข้างบน อีกคนนึงอีกคนนึง เบอร์สองไปไหนอะเบอร์สอง ตามมาตามมา
ไม่มีและนายและนายอ่ะ
อยู่ข้างเนี่ย
<coughs>
ไปแล้ว
มีรถพอดีนิดนึง
อืม
พอดีเลยพอมาถึง แล้วเดี๋ยวเราขับรถไปหา ฉันก็พยายามมาโจจำมือฉันฉันนี่
นายพูดภาษาอะไรอ่ะ
ฉันพูดภาษาไทย
ภาษาไทยเนี่ย
ภาษาไทยเหรอ
ภาษาไทยแบบ slow life
ฉันลืมกลืนน้ำลายไง
ลืมคืนน้ำลาย
เพราะว่า
ลืมกลืนน้ำลาย
อย่าลืมหายใจนะ
โอ้
เรื่องใหญ่เลยนะ
โอ้โหเขาหายใจทุกวันอยู่
เออ
นายรู้จัก
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเบอร์หนึ่งอ่ะเขาหายใจทุกวันไม่หายใจก็ตายดิเนาะใช่ไหม
เออ
ใช่
นายรู้จักลุงตู่เปล่า
เออ
ไม่รู้จัก
อ้าวทำไมนายไม่รู้จักลุง
อ้าว
เพราะเรายังเป็นเด็กอยู่นั่นเอง
ตู่ล่ะ
โอ้โหแล้วเราอยู่
<laughs> รถมา รถมา เอ้ามาถึงนี่แล้วเหรอโอ้มาเร็วจัง
เออถึงแล้ว
อยู่กันใกล้มาก
โอ้
อ๋ออยู่กันใกล้มากอ๋อ
นายตามฉันมาติดๆเลยนะนายอย่าออกห่างจากฉันนะเอ้าไม่ใช่นี่หว่าหมอนมันขับรถไปแล้ว โอ้ย
เราจะออกไปยังไงล่ะประตูมันปิดอยู่เนี่ย
เบอร์สามนายเอารถมาให้เขาแล้วเขาขับรถหนีนายไปแล้วอะ
ใครอ่ะ
มีคนขโมยรถนายไปแล้ว
<laughs> ไอ้ข้างบนกระโดดลงมา
ดูรถนายสิรถนายหายไปไหนอะ
โอ้โห เดี๋ยวเราจะบวกกับคนด้วยเราจะไป airdrop
Okay.
ได้เลยเราจะไป airdrop กันเราจะออกตามหาวันพีซ นายรู้จักวันพีซไหม
มาเล่น
น้องน้องเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะ ฮัลโหล
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายเหรอเสียงน่ารักจังไหนไหนยิงดิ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 
มีจู่เปล่า
What the fuck was that?
อ่ะ
อืมพูด นี้ พูด
มีเหรอ
นี้ คนระเบิดนะ
โอ้ยมาพูดถึงเรื่องนี้โอเคโอเค
เฮ้ยอย่าระเบิดอย่าอย่าอย่า
โอเคไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
โอเคโอเค
มันไม่ดีเนาะมันไม่ดี
พูดถึงเรื่องเพศอย่างนี้ไม่ได้คุณ
โอ้โหผู้ดีนะเนี่ย
พูดอย่างนี้ไม่ได้
โอเคค่ะโอขอโทษค่ะผู้ดีนะเนี่ยน้องน้องเป็นผู้ดีโอ้จริงเนี่ยโอ้โหเรียกคุณเรียกเลย
คุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ เอามีคนเปิดไปเมื่อกี้เหรอ นั่นไงรถเพิ่งออกอ่ะ
นี่ไง
อยู่บนรถอ่ะมันอยู่บนรถ
ลงมาแล้ว
ขึ้นอีกแล้ว
เฮ้ยกระสุนหมด มากไม่ได้
โอ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว
ในรถอยู่ในรถ
มันออกมาจากกล่องได้ไงวะ
มันอยู่ในรถ ยิงตายแล้ว
โอ้ย สวย
สวย
โอ้ย
สวย
เดี๋ยวไอตัวเมื่อกี้มันออกมันออกมาจากกล่อง
อยู่ในรถไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันออกมาจากกล่องไอเสื้อเหลืองอ่ะ
เย็ดแค่
เย้เคเอาไหนพูดไม่เพราะ
อ้าวเมื่อกี้ยังเป็นผู้ดีอยู่เลย <laughs> นี่แค่ได้ไงเนี่ย
คุณพูดอีกแล้ว
พูดอีกแล้วเหรอ
อ้าวขอโทษ เราจะไม่พูดเรื่อง
ลืมตัว
เรื่องช้างน้อยของนาย
เออช้างน้อยก็ได้
โอเค
โอเค
แต่
โอ
ช้างน้อย
แต่
เคช้างช้างน้อย
โอเค
สลับเปลี่ยนรถกันเถอะ
ช้างน้อย นี่นี่อยู่นี่
น้องชื่ออะไรอ่ะชื่อเล่นชื่ออะไรอ่ะ
หมอนเธอขโมยยาน้ำฉัน
เราชื่อตีน้อย
เอาน้ำส้มมาหน่อยดิ
ชื่อตีน้อยชื่ออะไรชื่อตีน้อยเหรอ
โอ้ย
เด้
ฉัน ฉันชื่อตีใหญ่อ่ะ
ฉันไม่น่าโหลดเกมนี้มาเล่นเลย
ฉันไม่น่าเลยนะ ฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้เนี่ย
เจอเพื่อนแบบนี้ นายได้ไงนายขโมย
ขึ้นรถกับฉันมาสิ
ไม่ใช่นายรถมันบั๊กน่ะรถเราเรามันพังแล้วเราไม่สามารถขึ้นได้เราขอขึ้นคันหน้าได้ปะล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
ก็ได้ได้
โอ้มีคน
อยู่หลังหิน ไปรถข้างหน้าเห็นป่ะดาเซี ย
Watch out!
ดาเซียแดงอย่าจอด
อ๋อเห็นแล้ว
ระวัง
อย่าจอดเก็บของ
ฉันจอดแล้วอ่ะ
ระวัง
เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าหมอนคนละตัวกัน
น็อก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 อ้าวตายเลยน็อกน็อกน็อกนี่หว่าอันนั้นเมื่อกี้บอท
น็อกอยู่น็อกอยู่ที่เดียวกันมั้งเนี่ยยังอยู่เนี่ยยังยิงอยู่เลย
โอ๊ย
มันมีสองตัวมั้ง อยู่ตรงนี้
Marked a location.
โอเค
โอ้ยหมอนโอ้โหเกือบตาย โอ้โหปืนนี้ เคาะไม่ได้เลย อ้าวฮัลโหลเพื่อน
โอ้ว่ะ
เอาของมาส่ง นาย
อยู่หลังต้นไม้แล้ว
หนีก่อนเลย
น็อกอีกตัวหนึ่งแล้วก็หลังต้นไม้ตรงนี้
ไม่หนีนายขับรถไปเลยขับ ขับรถไปยิงตรง
Watch out!
หลังต้นไม้มาร์ค
นี้นี่
Watch out!
เอ้ย
เห็นปาวิ่งอยู่ ขับไปเลยขับไปขับแรงๆเลยขับแรง
บอทหรือคนวะ อยู่ใน ห้องน้ำอ่ะ
Watch out!
ๆห้องน้ำอ่ะห้องน้ำขับแรงๆเลย
ห้องน้ำห้องน้ำ
เร่งเครื่องเต็มพิกัด
ในรถในรถในรถ
โอ้ยนายอย่าจอดตรงนี้คน
หลบ
อ้าวตายหมดแล้ว
ระวังรถระเบิดนะน้องตีน้อย
โอ้ยมีคนวิ่งอยู่โอ้คนจริงด้วย
เฮ้ยตีน้อยล้ม
หลบหลังไว้หลบหลังโล่ไว้
อยู่ตรงไหนอะ
มันอยู่โล่งๆเลย
ขอร้องหน่อยที่เขาที ใครก็ได้
ฮะวิ่งออกไปได้ไง
วิ่งมาห้องน้ำเนี้ย สองตัวสองตัววิ่งไปยิงใครไม่รู้อ่ะสองตัวเลย
เหรอ ขึ้นไปขึ้นไปยิงกดหัวดิเราอ่ะ
ไปไปไป เองไม่รับน้องอ่ะ เอออยู่บนนี้น่าจะน่าจะมอง
ฉันรับแล้วฉันรับแล้ว
มียารู้ป่ะเราต้องการยาด่วนนะ
เฮ้ยมันมีรถ
บักกี้มา
เมื่อกี้ไปอะเด็
ห้องน้ำนี้ห้องน้ำนี้
อยู่ในห้องน้ำตัวหนึ่งยังยังยังอยู่ในห้องน้ำหนึ่งตัว
หมดยังอ่ะ อ๋อ
นายจะขึ้นรถกับฉันอีกแล้วเหรอ
ใช่
Five minutes later.
นายไม่ใส่หูฟังอ่ะฉันไม่ได้ยินนายพูดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร มีใครใส่หูฟังหรือเปล่าใส่
โอ้ยมีคนโดดร่มอยู่บนหัวเราเนี่ย หาดูดินี่ไงนี่ไงนี่ไงดำๆเนี่ยดำๆเนี่ย วิ่งลงบนเขาเราเลยลงบนเขาเราทางนี้ทางนี้ทางนี้ ข้างบนข้างบน อีกคนนึงอีกคนนึง
ที่ไทยมีก็สูงนี้ใช่
Five minutes later.
ใช่ช้างน้อยโกรธแล้วเฮ้ยรถมาหมอน
ไปรถมา
ไหนวะ
เอาขับตามนี่จะจอดทำไมแล้ว
ไม่หลับคนเดียวเลย
นึกว่ารถอะไรเมื่อกี้ แล้วมันจอด
จอดแล้วเนี่ย
แผนที่ผลิตรถก็โดนวงบีบพังไปแล้ว
อยู่ข้างหลังว่ะ
ไหนวะ ไปมาละ
เข้ามาข้างในละ
กี่ตัว
น่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของที่นี่ทำไม
หนึ่งอย่างต่ำ
ฉันรอนายเนี่ยนายไม่มาสักทีเนี่ย
ขึ้นไปข้างบนว่ะ
นั่นไงมีรถไม่ใช่เหรอขับรถมารับเราที
ฉันไปไม่ได้ฉันยิงคนอยู่
งั้นเคลียร์คนให้หน่อยและเดี๋ยวฉันรีบวิ่งไป
ฉันกำลังก่อสงคราม
เข้าใจไหม
ไม่โดนระเบิดว่ะ
อยู่เนี่ย ตัวเดียวปะเนี่ย
อยู่ชั้นสองนะ
ทำไมเขาอยู่ดีๆเขาจอดวะ เขาอยู่ฝั่งโน้นเนี่ยหมอนเดี๋ยวปาระเบิดฝั่งนี้
ระเบิด มันเอาระเบิดลงมา
เอาไว้วอไหมเอาไว้เอาไว้วอปะนี่เดี๋ยวฉันฉันตั้งไอวอ
ระเบิดลงมารัวๆเลย
โดนโดนตายตายระเบิดลูกนี้แหละ
อืม
Five minutes later.
อ๋อโอเค
เผื่อนายรักไงแล้วโดนเผื่อนายรักแล้วมันมีวงบีบเข้ามาเนี่ยจะบีบคนเข้ามาแล้วโดนแล้วมันยิงเอาแล้วรถมันระเบิด
Attack the mark.
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาโทษฉัน
โอ เค เราเข้าใจ
Okay.
อ๋อ
ที่นายสื่อ
ฉัน
Attack the mark.
ให้
ฉันไม่โทษนายหรอก
เราเข้าใจที่นายสื่อสารเราขอโทษที่เราเข้าใจนายผิดไปนะ
อ่ะฮะ
เอ้ยนายมันอยู่ตรงที่ เรา mark อะตีน้อย
Watch out!
ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่แล้วตรงนั้นแหละยิงมันเลยนายยิงอะไรน่ะ
ฉันคุมปืนไม่ได้อ่ะเพราะปืนมันร่วนเกินไปอ่ะ
<laughs>
อ๋ออุ๊ยทิ้งทิ้งเลยทิ้งเลย
นายชุบปืนไม่ได้
ไม่ได้ทิ้ง
ทิ้งเลยทิ้งปืนเลย
จะเอากล้องกล้องที่ฉันไม่ชอบออกไป
<laughs>
ทิ้งปืนเลยเมื่อกี้ทิ้งออกหมดเลยอะ
ปืนหรือบั้งไฟเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่ง
นาย
ยิง
ฉันเจอฉันเจอปืนของสนายแล้ว
โมโห เออ
<laughs>
ฉันยิงไม่ได้มันมีไอวอลปิดอยู่อ่ะ
มันล้มแล้วมันล้มแล้วมันน็อกแล้วตีน้อยไม่ต้องกลัวมัน
มันมีตรงไหนอีกอ่ะ
มันน็อกแล้วเราจัดการให้นายแล้ว
Marked a location.
เอ้าไม่บอก
เออไม่บอก
จะได้ไม่ต้องมา
เรา
เลย
เล็งยิงนานฮู้
ขอโทษ เราเราขอโอเคเราขอโทษนาย
โอ้ ลมเสีย
เดี๋ยวไปโกรธอีกคนนึงเลยเนี่ยมีปืนเนี่ย
นายอย่าถอนหาย เราขอโทษนะที่เราไม่ได้บอกนายอ่ะเมื่อเราเรากลัวเรา
เอ้ยนายตดอีกแล้ว
เราเห็นว่านายยิงนายตดอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ตอด
โอ้ย
อ๋อในในหุดหัวหดหดหัวลงมามีคนยิง
ฮะ
หดหัวคนหรือเต่าเนี่ย
หดหัวลงมามีคนยิงนายน่ะ
บอกเลยว่าลุงฉันเนี่ยนายก
ลุงนายนายกเหรอ
ก็ เฮ้ย
ลุงนายชื่อตู่หรือเปล่าอ่ะ
ลุงนายเป็นนายกเหรอ
อ่ะฮะ
โอ้ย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 
เบอร์สี่เป็นไงล่ะไม่อยู่กับเพื่อนแตกเลย
ไปน้องดุน้องดุ
เป็นกรรมของจริงเป็นกรรมคนทำรถผู้อื่นพัง
ได้ว่ะ
เวรกรรมเหรอ
ผู้อื่นด้วย
ฉันไม่ชุบนายและ
เออมันขับรถลงมาชาร์จ
เฮ้ยมันขับรถมา
<coughs> ใช่ใช่ใช่
รถลงมาช้าเหรอ
เอ้ยเต็มเลยนะระวังด้วย
โอ๊ย
นายระวัง
หนูโดน
Someone has been here.
เราเข้าใจว่านายโดน
มันเข้าไปในบ้านแล้ว
นายคัน
อ่ะจอดจอดหยุดหยุดหยุด
พ่อหนูเป็นลุงตู่
<coughs> ดิ
เฮ้ย
พ่อหนูเป็นลุงตู่ลุงหนูเป็นนายก
เป็นลุงตู่
What the fuck was that?
ใช่เหรอ
อย่า
โอ้ยนอนระเบิดออกมาอย่าไปอยู่ตรงนั้น
ออกมาระเบิด
อย่าวิ่งไปอย่าวิ่งไป
โอ้
คานมาคานมา
พี่พี่ชุบหนูอีกที หนูกำลังจะเติมยาให้เลือดเต็ม
ปีนหลังคานะมันปีนหลังคาแล้ว
เออ <laughs> เสียงใครอ่ะ ฉันได้ยินเสียงใครไม่รู้
เสียงยาฉัน
ระเบิดมาระเบิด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 
มันอยู่ทางไหนวะเนี่ย
หัวจะยิงงูไม่กล้ายิงเลยเมื่อกี้
ซานายไม่ใช่ซานายแล้ว ซานายหนู ซานายแล้วพี่มันเป็น
ไอ้วงมา
ปืนยิงคนละ
วงโคตรแรงอ่ะ
โอ้ยวงบีบ วงบีบเข้า
โอ้โหไม่กอด เข้าวงไปก่อนเข้าวงไปก่อน
สองมาที่โอ้โห อีกแล้ว ช่วยหนูดิพี่พี่ช่วยหนูดิ
เฮ้ยฉันไม่มีสโมกน่ะ
ชุบได้ชุบได้
เฮ้ยฉันชุดผิดคนโอ้โห
หนูอ่ะ
โอ้ลืมถอดสโคปเมื่อกี้ติดคูณหกมองไม่เห็น
ฉันชุบไม่ถูกฉันชุบผิดคน
ถ้าเกิดหนู เกิดหนูเจอพี่
ไปซ้ำมันเลยก็ได้นะแต่ว่ามันมันมีตัวข้างหน้าด้วยนะตัวนึง
หนูล่ะพี่หันหน้าทางหนูก็จบแล้ว
มันหายไปไหนไม่รู้อะตายวงไปแล้วเปล่า
น่าจะตายแล้วตัวงูอ่ะ
Marked a location.
เอานายไปไหนแล้วนายออกไปแล้วเหรอ
โอ้ยบ้าไอ้งูอยู่ตรงนี้ตัวนึง
เอานายออกไปแล้วเหรอ นายไม่อยู่เป็นกำลังใจให้ฉันเลยว่ะเหลือตัวสุดท้ายแล้ว อ๋อเห็นแล้ว โดนวงว่ะ
อ้าวมันไม่ออกเหรอ
คานเข้ามาแล้วมั้ง นั่นไงกำลังวิ่ง
เขาวิ่งแล้ว
ยิงเลยนะ ติดโล่ด้วย
ตายวง
เอ้า ตายวงได้ไงโดนเหรอ
โอ้นายไม่น่ารีบออกเลยอะเราอยาก
เย้นายกดออกไปทำไมเนี่ย
โอ้จบแล้ว
สงสัยยายเรียกสุดยอดไปเลย